ตีสิบเดย์
อันนี้ต้องแกะไหมต้องแกะหรอกเนี่ย
แกะมาโอเคมาโอเคแล้ว
เฮ้ย
ยัง
ดึงคืนไหมดึงคืนไหม
อย่าเราเจอสวนลุม
อ่ะฮะไปทำอะไรสวนลุม
ไปทำไม
แล้วใส่แมสนะ
ใส่แมส
อย่าสดอย่าสดอย่าสด
เอาว่า4 โมงเย็นไหม4 โมงเย็นไหม นี่4 โมงเย็นเลยนะ
4 โมงเย็นแล้ว
ไปดูดิน้องสาวเขามาด้วยป่ะหลานเขาอ่ะ
ชงหมดเลย
4 โมงเย็นแล้วนะ
4 โมงเย็นแล้ว
ครับ
มากี่คน
ทำไมคุณจะรีบ
เดี๋ยวพี่เนี่ยโดนคนแรกเลย
โทษโทษ
ยังไง
โทษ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 
ที่รักเดี๋ยวเคลียร์ด้วยนะ แพทไม่ชอบใจเลยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเวฟเลยนะ พูดตรงๆป่ะเอาตรงๆเลยนะ
เอาตรงเลย
ชอบจริงว่ะ
ชอบอะไร
หวาดเสียวอ่ะหวาดเสียวแล้ว
โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ รู้จักป่ะสายหมอบอ่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นแดนเซอร์ด้วย
อ๋อ
บางคนก็บอกไม่เชื่อว่าลิงจะแดนเซอร์ได้เดี๋ยวผมจะ dance ให้โชว์นี่เลยเอ้ามาเลยจังหวะ
แต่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 
แค่นี้นะฮะเอานั่งให้เรียบร้อยนั่ง
เหนื่อยด้วยเหนื่อยแค่นี้เอง
นั่งให้ นี่ฮะดูการนั่งนะนี่บ่งบอก นักร้องนะเอาเท้าลงนั่งให้เรียบร้อย น่ะเท้าลงครับ เอาลงเอาลงไม่เอาขึ้น เอ้ยเอาลง นั่นแหละ เริ่มจะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เริ่มจะคันหัวแล้วโอเคงั้นแล้วแต่คุณก็แล้วกัน
สี่ลูก
ตากล้อง
5 ลูกไหม5 ลูก
5 ลูก
จริงปะเนี่ย
ดนตรีดนตรีไม่ดนตรีไม่ต้องดนตรีไม่ต้อง โยนเงียบๆจะโยนเงียบๆ